สวัสดีค่ะ ได้แล้วของฝากนะคะ ขอบคุณเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมัน คุยนัวหัวม่วน สกายไลอัน ปุย JPP ขอบคุณความน่ารักของเพื่อนๆพี่ๆ ในพื้นที่แห่งสังคมออนไลน์ แต่มีมิตรภาพมอบให้กันค่ะ นี่ต้องมีแต่เรื่องของบำรุงสมอง บำรุงอารมณ์นะคะ บำรุงร่างกาย นี่ก็เป็นซิงค์ วิตามินซีกับซิงค์นะคะ ชอบกินค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นความสวยงามจากลิปสติกนะคะ แนวทาสบทาปากนี่นะจ้า สีเข้มๆ แจ่มๆ กันไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ 07 07 กับ 23 นะคะ รหัสสีนะคะ แล้วก็อาหารอารมณ์ดีค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ ว้าว ขอบพระคุณของฝากที่แม้จะเป็นชิ้นเล็ก แต่มากด้วยคุณค่าทางจิตใจและความรู้สึกดีๆ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ว้าว